นิยายเสียงเรื่อง คู่แห่งโชคชะตาเหรอ เฮอะ ผมให้แค่พ่อของลูก โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ตอนที่เก้า หวนคืน พี่ทัศน์ ผมจะทำยังไงดี นายจะทำอะไรได้ เขามีใหม่ไปแล้ว พี่ไปสืบให้ผมหน่อยได้ไหม ว่าคนนั้นเป็นคนรักใหม่ของวาจริงไหม จะไปสืบที่ไหน ผมเช็คชื่อและนามสกุลแล้ว นายนั่นชื่อธันวา ลูกครึ่งนิวซีแลนด์ จากนามสกุลก็รู้เลยว่ามันเป็นทายาทของโรงพยาบาลดังในนิวซีแลนด์ เราจะเริ่มจากที่นั่น อ๋อ ที่แท้ก็เตรียมพร้อมมาแล้ว ผมมีงานด่วนอะไรอีกไหมช่วงเดือนนี้ ผมอยากบินไปด้วยตัวเอง กลับไทยได้ไม่กี่วันเขาก็ร้อนรนอยากจะไปสืบหาคนตัวเล็กของเขา ภาพครอบครัววันนั้นยังติดตา มันปวดแปลบในใจจนทนไม่ไหว เขารู้ตัวเองว่าทำผิด และอยากจะแก้ไขความผิดพลาด แต่เมื่อรู้ว่ามันอาจจะไม่ทันแล้ว เขาจึงรู้สึกแย่มาก มีครับ งานด่วนมากด้วย คงจะเดินทางไปไหนไม่ได้สักพักเลย พี่ทำแทนผมได้ไหม ผมไม่อยากเสียเขาไปอีกแล้ว ผมจะไปตามเมียผมคืน นายเป็นเอามากนะคิม นายก็เห็นว่าเขามีลูกแล้ว และพ่อเด็กก็มาด้วย นายจะไปตามเขากลับมาอยู่กับนายได้ยังไง ผม ผมว่า ผมรู้สึกถูกชะตากับเด็กแฝดด้วยนะพี่ พี่ก็รู้ว่าตระกูลผมมีเชื้อแฝด ถึงพี่ชายฝาแฝดของผมจะตายไปแล้ว แต่ผมก็เคยมีแฝดจริงๆ ไม่ใช่แค่นายคนเดียวที่มีเชื้อแฝด คนทั่วไปก็มีเยอะแยะคิม นายอย่ามาคิดเข้าข้างตัวเองไปหน่อยเลย คิดดีๆนะคิม ถ้าวาเขามีครอบครัวไปแล้ว นายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอีก สิทธิ์หรอ มีสิ ผมเป็นผัววานะ แต่นายมั่วไม่เลือก เขาทิ้งนายไปจำไม่ได้หรอคิม เพราะนายเป็นคนที่ทำให้วาเสียใจนะ เขาจะเริ่มต้นกับคนใหม่ มันแปลกตรงไหนกันล่ะ ผม นายรู้ดีแก่ใจ กล้องวงจรปิดในวันนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาไปเพราะนายไปมีอะไรกับคนอื่นในห้องที่เขาเองก็เคยนอนกับนาย แต่พี่ก็รู้ว่าผม วาเขาไม่รู้ และโรคติดเซ็กส์มันรักษาได้นะคิม แต่นายเลือกจะอยู่กับมันเพราะนายมีความสุขกับมัน ถ้านายรักเขาเห็นเขามีค่าตั้งแต่แรก นายจะไม่เสียเขาไปเลยคิม โถ่เว้ย ร่างสูงหงุดหงิดจนต้องนัดเพื่อนๆออกมาดื่มอีกครั้ง หลังจากงดดื่มมาสักพัก สุขภาพเขาก็สำคัญ แต่ตอนนี้มันเครียดหาทางออกไม่ได้ อัลฟ่าหนุ่มยกแก้วดื่มเอาดื่มเอา จนเพื่อนๆทั้งสามได้แต่เป็นห่วง ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นท่าทีแบบนี้ แต่มันห่างหายไปนาน จนคิดว่าลืมทิวาได้เสียแล้ว แต่จากที่เมทัศน์โทรมาเล่าก็รู้แล้วว่าเพื่อนของพวกเขาไม่เคยลืมคนของใจได้เลย นิวซีแลนด์ วาจะกลับไปทำไมกัน แอปนั้นมีคนตั้งมากมายให้เลือก ทำไมต้องเป็นวาด้วย วาครับ ไม่ไปได้ไหม พี่ต้องคิดถึงวากับลูกมากแน่ๆ แต่วาจำเป็นนี่ครับ วาเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ทำงานกับแอปนี้ การขยายตลาดไปไทยครั้งนี้ วาเป็นตัวหลัก เพราะวาอยากเป็นส่วนหนึ่งของผู้ร่วมทุน วาอยากมีอนาคตมั่นคงเพื่อลูกๆ ไม่ใช่แค่เป็นนักวาด แต่ว่า วาตัดสินใจแล้วครับพี่ทัน ครับ งั้นพี่ขอไปหาวากับลูกบ้าง ได้ใช่ไหมครับ ไปได้เสมอเลยครับ พี่เป็นแดดของพวกเขานะครับ เป็นได้แค่พ่อของลูก แล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นคนของแม่ด้วย โอเคโอเค พี่ไม่เล้าหรือแล้วครับ แล้ววาต้องกลับไทยเมื่อไหร่ครับ อีกสองเดือนครับ กำลังทำเรื่องย้ายโรงเรียนให้ลูก มีอะไรให้พี่ช่วยไหม ถ้ามีจะบอกครับ พี่ทันไม่ได้ไปทำงานเหรอวันนี้ ไปสิ แต่พี่ลงเวรดึกน่ะ ครับ งั้นกินอะไรก่อนไปไหม ไม่ละ ช่วงนี้พี่ต้องเตรียมตัวขึ้นเป็นผู้บริหารของโรงพยาบาล อาจจะยุ่งหน่อยนะ สู้ๆครับพี่ ครับ สองคนพูดคุยกันตามปกติก่อนแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตน คนของเมทัศน์ที่ซุ่มดูอยู่ก็ได้ภาพไปหลายช็อตสำหรับวันนี้ เขาส่งคนมาติดตามดูได้สักพักใหญ่แล้ว มีรูปส่งตรงไปที่ไทยโดยเฉพาะ แต่เสียเงินแพงมาก เพราะนิวซีแลนด์นั้นเคร่งครัดเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือความเป็นส่วนตัวของคนอื่น ทำให้การว่าจ้างให้แอบตามถ่ายรูปกิจวัตรประจำวันมาให้นั้น ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงและอันตราย คนรับงานจึงคิดค่าจ้างสูงลิบ แต่ถึงกระนั้นคิมหันก็ยอมจ่ายเพื่อรับรู้การเคลื่อนไหวของอีกคน รวมถึงคิมหันอยากทำให้ตนเองแน่ใจว่าทิวามีคนใหม่ไปแล้วจริงๆ พวกเขาอยู่บ้านคนละหลัง วาอยู่แค่กับลูก แบบนี้พี่ว่าผมจะมีหวังไหม อย่าเพิ่งคาดหวังเลย เขาอาจจะเกลียดนายมากกว่าที่คิด อีกอย่างลูกของเขาเรียกนายธันวาว่าแดดนะ เขาอาจจะแยกกันอยู่ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่คบกัน พี่จะขยันดับฝันผมทำไมนักหนาเนี่ย ฉันต้องเตือนสตินายสิ ถ้านายคาดหวังมากไปแล้วผิดหวังขึ้นมา ก็แย่สิคิม แต่เราตามดูมาสองอาทิตย์แล้วนะพี่ ถ้าเขาคบกันจริง ต้องดูมีอะไรมากกว่านี้สิ เงียบได้พักเดียวก็หาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองใหม่อีกจนได้ เมทัศน์ขี้เกียจพูดกับคนดื้อรั้นเอาแต่ใจ จึงได้แต่ปล่อยเลยตามเลย สองเดือนต่อมา แม่ครับ ที่นี่ที่ไหนครับ ประเทศไทย บ้านที่แม่เกิดและเติบโตครับ ร้อนไหมลูก ร้อนมากเลยครับ ทำไมเราต้องมาที่นี่ครับแม่ แม่มาทำงาน แต่ถึงไม่ใช่เพราะงาน สักวันเราก็ต้องกลับมานะลูก ที่นี่เป็นแผ่นดินเกิดของแม่ไง หรอครับ แล้วแผ่นดินเกิดคืออะไรครับ เกิดคำถามอีกมากมายจากเจ้าแฝดที่กำลังเติบโต ช่างซักถามไม่หยุด แม้จะเดินทางไกลมาก แทนที่จะเหนื่อยกลับเอาแต่พูดไม่หยุดด้วยความตื่นเต้น ไงยะ แม่ลูกสอง เฮ้อ นี่ถ้าไม่คิดจะกลับมา ก็คงไม่ติดต่อกันเลยใช่ไหม แกใจร้ายมากนะที่ทิ้งฉันกับเพื่อนๆไปโดยไม่ติดต่อกลับมาเลยน่ะ เฮ้อ ฉันขอโทษนะวิ แต่ฉันจำเป็นต้องทำ อีกอย่างฉันเห็นพวกแกกำลังมีชีวิตรักและการงานที่ดี ก็ไม่อยากเอาเรื่องไม่สบายใจของฉันไปรบกวนพวกแกไง ขอโทษได้ไหม เชอะ และนี่เด็กๆหิวไหมคะ หันไปพูดกับแฝดเป็นภาษาอังกฤษ แต่ทิวาก็แย้งขึ้นมาว่าปกติพูดคุยกับลูกเป็นภาษาไทยมากกว่า เด็กชายชื่นชอบคนมาใหม่อย่างมาก เพราะว่าสวย แถมยังดูใจดีอีกต่างหาก สองหนุ่มน้อยเดินควงแขนดาวิกาคนละข้าง ราวกับสนิทสนมกันมานานทั้งที่เพิ่งเจอกัน ระวังนะลูก อย่าวิ่งเล่นนะครับ คนเยอะเดี๋ยวจะหลงเอา ใช่ลูก กอดแขนนาวิเอาไว้นะคะ ครับ สองหนุ่มน้อยรับปากอย่างกระตือรือร้น พวกเขาชื่นชอบคนสวยมากเป็นพิเศษ จะเชื่อฟังและทำตัวน่ารักน่าชังกับคนสวย ไปหาอะไรกินแล้วค่อยกลับคอนโดนะ อือ เอาสิ แล้วได้บอกสองแสบนั่นไหม ทิวาเอ่ยถึงเพื่อนอีกสองคนที่ไม่ได้เจอในวันนี้ บอกแล้วว่างๆสองคนนั้นจะมาหาที่คอนโดแหละ เพราะว่าวาคงไม่ว่างไปหาพวกเราใช่ไหมล่ะ ต้องดูแลลูกอีก ไหนจะงาน ใช่ ขอบใจมากนะวิ ไม่เป็นไรหรอก คีตะ คีตา อยากกินอะไรบอกน้าเลยนะคะ น้าจะพาไปกิน ส้มตำครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เมนูโปรดของเด็กๆคือส้มตำน่ะ แล้วต้องเผ็ดมากด้วยนะ เอ๊ะ แล้วที่นั่นมีให้กินเหรอ มีสิ ก็เข้าชมรมกับพวกคนไทยในต่างแดน มีนัดเจอกันบ้าง ทำอาหารกินด้วยกัน หนึ่งในเมนูโปรดก็คือส้มตำ อีกอย่างคือตับหวาน แปลกมากเลยนะ อยู่เมืองนอกแทนที่จะชอบอาหารฝรั่ง หรอ วาสอนลูก เลี้ยงลูกเองเหนื่อยไหม กว่าจะโตขนาดนี้ เหนื่อยสิ แต่ก็มีความสุขที่ได้พวกเขามาเติมเต็มใจ เวลาเห็นรอยยิ้มลูก ได้ยินเสียงหัวเราะของลูก มันมีความสุขมากเลยนะวิกา ดีจัง ฉันยังไม่คิดมีลูกเลยจนป่านนี้ ทำไมล่ะ ก็ทำงานหนัก คิดไว้ว่าถ้ามีลูกคงอยากดูแลเขาเอง ก็ต้องลาออกจากงานที่ทำ ฉันฝ่าฟันแทบตายเพื่อให้ได้เป็นหมอ ฝ่าฟันไปยืนงงในดงอัลฟา จะให้ทิ้งไปง่ายๆ เพราะมีลูกก็ไม่ได้ป่ะ เข้าใจแหละ สี่คนนั่งชิลที่ร้านอาหารขนาดกลางแห่งหนึ่ง เด็กทั้งสองตื่นเต้นกับเมนูอาหารของไทยมาก เพราะมันหลากหลาย ไม่เหมือนกับที่ตนเคยเห็นในนิวซีแลนด์ พวกเขาชี้รูปอาหารตามใจชอบ จนคนเป็นแม่ต้องปราม เพราะเยอะเกินกว่าจะกินได้หมด พอแล้วคีตะคีตา เดี๋ยวทานไม่หมด บางอันลูกยังไม่รู้จักเลยนะ ยังไม่แน่ใจว่าจะกินได้ไหม อย่าสั่งเล่นแบบนี้สิ โอเมก้าหนุ่มสอนลูกอย่างใจเย็น เจ้าสองแสบยิ้มแหย แต่ก็เอาหัวมาถูไหล่แม่คนละข้างอย่างออดอ้อน ช่างน่าเอ็นดูเสียจนดาวิกาอดแชะภาพไปลงโซเชียลไม่ได้ ภาพไม่พอยังมีแบบวิดีโอสั้นอีกด้วย ภายในหนึ่งชั่วโมงที่มาเยือนไทย สองแฝดก็สร้างกระแสความน่ารักน่าชัง จนดังในโซเชียลแบบไม่รู้ตัวทั้งแม่และลูก พี่ ตกใจหมดเลยคิม มีอะไร พี่ดูนี่สิ ฮะ อะไรล่ะ ผมรู้แล้วว่าวาหายไปไหน ไหน รู้ได้ยังไง คิมหันยื่นโทรศัพท์ให้เลขาที่พ่วงตำแหน่งพี่ชายอย่างตื่นเต้นและดีใจ คนที่เขาโหยหามาอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันแล้ว ไทม์โซนเดียวกันคงทำอะไรได้ง่ายขึ้น เขากลับมาไทยนี่เอง ผมจะไปหาเขา เดี๋ยวก่อน ใจเย็นไอ้เสือ อะไรอีกพี่ จะไปหาที่ไหน รู้หรอ เขาแค่กลับไทยจะไปหาเลยหรอ เออ จริงด้วย ผมเห็นว่าเขากลับมา แต่ในนี้ไม่มีบอกว่าเขาอยู่ที่ไหน เฮ้อ ความรักทำให้นายเป็นคนไร้สติ ขาดการไตร่ตรองได้ขนาดนี้เลยเหรอคิม เออ เดี๋ยวสืบให้ ใจเย็นๆ แล้วกลับเข้าไปทำงานดีๆ นายทำพนักงานแตกตื่นนะคิม อ่า จริงด้วย ประธานบริษัทที่หลุดฟอร์ม เดินตัวลีบอย่างหมดมาด กลับเข้าไปในห้องทำงานตามเดิม แต่ทว่าไม่ได้งานอะไรเลย เพราะเอาแต่เลื่อนหาต้นตอที่มาของคลิปน่ารักกับภาพไวรัลนั่น จบตอนที่เก้า ตอนที่สิบ บังเอิญหรือตั้งใจ เจอไหมพี่ ต่อให้นายถามวันละร้อยรอบ ก็ไม่ช่วยให้นักสืบทำงานได้ไวขึ้นหรอกนะ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง วากับลูกไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะไรมาแต่แรก มันแค่ไวรัลเล็กๆทั่วไปเท่านั้น โธ่พี่ ไหนว่าเก่งนักเก่งหนา นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ เฮ้อ นายนี่เหมือนตาแก่เข้าไปทุกวัน โอ๊ยพี่ทัศน์ เย็นไว้น่านักสืบโทรมาพอดี คิมหันยอมเงียบรอฟังเสียงจากปลายสาย ว่าจะรายงานว่าอย่างไร เขาใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ วันพรุ่งนี้คุณทิวามีไปออกงานกับแอปการ์ตูนชื่อดังของนิวซีแลนด์ที่มาเปิดตลาดใหม่ที่ไทยครับ พวกเราตามหาแทบตาย ที่แท้คุณทิวาก็คือนักวาดชื่อดังที่สื่อตามหา เขาปิดบังตัวตนมาตลอดเลยครับคุณเมทัศน์ แล้วจะให้พวกผมทำยังไงต่อครับ ไม่ต้องทำอะไร ส่งรายละเอียดงานวันพรุ่งนี้มาให้ฉัน แล้วฉันจะโอนเงินที่เหลือให้ ครับ ได้เลยครับ ในวันต่อมา คิมหันได้มาที่งานดังกล่าว เขานั่งแฝงตัวอยู่ในงาน เฝ้ามองความสำเร็จเล็กๆที่เขาไม่เคยได้รู้มาก่อน ไม่รู้ว่าคนน้องมีความสามารถพิเศษอะไร นอกจากการเป็นพนักงานขายของบริษัทตนเองในตอนนั้น ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ เขาเฝ้ารอจนงานจบ และคนน้องปลีกตัวออกมา ร่างสูงจึงเดินไปดักรอตรงทางออก ที่คาดว่าคนน้องจะเดินมาและก็ได้เจอ ว่า พี่คิม สองคนที่ความตั้งใจต่างกันได้วนมาพบกันอีกครั้ง อีกคนตั้งใจมาเจอ ส่วนอีกคนนั้นตั้งใจว่าจะหลีกหนีให้ไกลห่างที่สุด คิดไว้แหละว่าต้องเจอกันจนได้สักวัน แต่ไม่คิดว่าวันนั้นจะมาถึงรวดเร็วขนาดนี้ มันไวจนไม่ทันเตรียมใจ ทิวาถอยหลังหลายก้าว และเตรียมหันหลังเดินหนีคนพี่ หัวใจเต้นรัวแรงไปหมด ไม่รู้ว่าตอนนี้ตนเองรู้สึกอย่างไรกันแน่ แต่เพียงแค่ได้เจอหน้าคนพี่อีกครั้ง กลับทำให้ภาพและเสียงในความทรงจำอันเลวร้ายหวนคืนกลับมา เขารู้สึกผะอืดผะอมสะอิดสะเอียน ความรังเกียจตีขึ้นมามากกว่าที่คิดเอาไว้ ใบหน้าหวานซีดเผือด ก้าวออกไปจากตรงนั้นได้ไม่ทันครึ่งก้าว ก็ถูกรั้งเอาไว้ คิมหันจับข้อมือเรียวของคนน้อง ก่อนจะดึงกลับเข้ามาหาตัว โอบกอดจากทางด้านหลังอย่างไม่อายสายตาใครต่อใคร วา พี่คิดถึงวานะ ปล่อย เสียงขุ่นและดิ้นรนออกจากอ้อมแขนคนพี่อย่างสุดแรง แต่แรงโอเมก้าที่ตัวเล็กกว่าอัลฟาหนุ่มมากนัก ทำให้แรงนั้นไม่กระเทือนเลยแม้แต่น้อย ร่างหนายังคงโอบกอด และกระซิบคำพูดที่รอจะพูดมานาน พี่ขอโทษ พี่มันโง่เองที่ทำเลวลงไป พี่ยอมรับผิด วา เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับคนดี เหมือนเดิม แบบไหนที่ว่าเหมือนเดิม คุณไปมั่วกับคนอื่นในขณะที่ผมรักและซื่อสัตย์กับคุณแค่คนเดียวอะนะ ไม่ ไม่ใช่นะวา เหมือนเดิมคือ เรารักกันเหมือนเดิม เรารักกันเหรอ ตอนไหน คุณรักผมด้วยเหรอ คุณอย่างคุณเนี่ยนะ วา พี่พูดจริงๆนะ เฮ้อ คุณคงจะเห็นผมกินหญ้าแทนข้าวสินะ ปล่อยผม แล้วอย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตผมอีก ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วคุณคิมหัน เชิญคุณไปเสพสุขกับโอเมก้าหน้าโง่คนอื่นเถอะ ทิวาสะบัดตัวอย่างแรงและเดินหนีไป ความรู้สึกทั้งโกรธและเสียใจ เขามาทำไมกัน แค่นี้ยังทำร้ายกันไม่พอหรอ ที่ผ่านมาเขายังเสียใจไม่พออีกหรอ ว่า เดี๋ยวสิวา ว่า คิมหันเดินตาม ท่ามกลางสายตาคนมากมาย เขาไม่แคร์ใครเลย เอาแต่เดินตามคนน้องและเรียกให้หยุดฟังอยู่แบบนั้น ทิวาขึ้นรถแท็กซี่หนีไปทัน ก่อนที่เขาจะคว้าแขนเรียวเอาไว้ได้ คิมหันหัวเสียอย่างหนัก ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เลย เขาค่อนข้างมั่นใจว่าหากแสดงความจริงใจออกไป อย่างน้อยคนน้องน่าจะยอมเปิดใจรับฟังกันบ้าง แต่ทว่าเขาคิดผิด ไม่มีโอกาสสำหรับเขาเลยแม้แต่น้อย แล้วเขาจะต้องทำอย่างไร วิ ช่วยวาหน่อยสิ ว่าไง ไปรับแฝดที่โรงเรียนแทนหน่อยนะ วาจะไปอีกทาง พอดีมีงานด่วน ได้สิ อย่าลืมโทรบอกคุณครูก่อนนะ โอเค ขอบใจนะ ทิวาเหลือบไปเห็นรถยนต์คันหนึ่งขับตามมาสักพักแล้ว จึงคาดเดาว่าน่าจะเป็นคิมหัน ยิ่งคิดยิ่งกรุ่นกลในใจ จะกลับเข้ามาในชีวิตของเขาทำไมอีก เรื่องมันก็ผ่านไปนานหลายปีแล้ว ไม่ควรมีอะไรถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีก บ้าชิบ ในที่สุดทิวาก็ได้ให้คนขับแท็กซี่พาวนหนีไปจนได้ คิมหันจอดรถข้างทาง เขาทุบพวงมาลัยด้วยความโมโหและผิดหวัง แทบจะเอาหัวโขกกับรถ การง้อนั้นยากกว่าที่คิดมาก อัลฟาที่เคยหยิ่งทรนงมาตลอด ได้รู้จักความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากโอเมก้าตัวเล็กคนเดิม หัวใจอัลฟานั้นร้อนรน อยากไปฉุดรั้งเอามาเป็นของตัวเอง อยากจะสร้างรอยพันธะแม้อีกฝ่ายไม่ยินยอม อยากเป็นคนเลวอีกครั้งเพื่อให้ได้คนน้องกลับคืนมา หัวใจดวงนี้มีทั้งรักและอยากครอบครอง จนแทบจะไร้สติสามัญสำนึกใด คิมหันนั่งนิ่งอยู่ในรถยนต์แบบนั้นครู่หนึ่ง ก่อนจะคิดได้ว่าหากเขาบุ่มบ่ามทำอะไรลงไปในตอนนี้ มันอาจจะไม่มีโอกาสอีกเลยก็ได้ เขาเฝ้าตามหาและรอคอยคนตัวเล็กมานานเหลือเกิน ดังนั้นเขาจะเสียโอกาสครั้งนี้ไปไม่ได้ เมื่อคิดได้อย่างนั้น จึงขับรถตรงไปยังบริษัทเพื่อศึกษาข้อมูลเว็บการ์ตูนนั้น และหาทางเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน พี่ทัศน์เข้ามาหาผมหน่อย เขาต่อสายหาเลขารุ่นพี่ เมทัศน์เดินเข้ามาและรอฟัง รู้ว่าคงไม่ใช่เรื่องงานหรอก เพราะพักหลังมาชีวิตคิมหันมีเพียงเรื่องของทิวากับเด็กแฝดเท่านั้น ผมจะเข้าร่วมทุนกับแอปการ์ตูนออนไลน์นะพี่ พี่ช่วยทำเรื่องติดต่อกับผู้บริหารสูงสุดของที่นั่นให้ผมที เอาจริงเหรอ งานสายนี้เราไม่เคยแตะมาก่อนเลยนะ ผมเอาจริง ผมจะเอาเมียผมคืน ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็จะทำ เฮ้อ เขาจะยอมไหมล่ะนั่น ไม่รู้ แต่ผมจะใช้เงินที่มีให้เป็นประโยชน์ นัดทางนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ครับ ท่านประธานคนข้างรัก เมทัศน์จัดการดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็ว ภายในสัปดาห์ต่อมา คิมหันก็เดินทางไปนิวซีแลนด์เพื่อพบกับประธานบริหารของที่นั่น การต่อรองเซ็นสัญญาผ่านไปได้ด้วยดี เพราะเงินจำนวนมหาศาลที่คิมหันทุ่มเทให้กับการพัฒนาระบบ เขากลับมาเมืองไทยด้วยความดีใจอย่างที่สุด เพราะเขาได้ขอให้ทางนั้นออกคำสั่งให้ทิวา หนึ่งในหุ้นส่วนนั้นทำงานขึ้นตรงกับเขา ผู้ที่ถือหุ้นสูงกว่า เขากลายเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดของแพลตฟอร์มที่ไทยแล้ว นี่ ทำไมพี่มาอยู่ที่นี่ เมื่อถึงเวลาประชุมผู้ถือหุ้นครั้งต่อมา ทิวาแทบช็อก เพราะคนที่มานั่งเก้าอี้ผู้บริหารสูงสุด กลับเป็นคนที่เขาไม่อยากพบเจอ คิมหันผายมือให้เหล่าผู้เข้าร่วมประชุมนั่งลง และเริ่มการประชุมด้วยมาดของอัลฟาที่เหนือกว่ามาก ผมอยากเข้ามามีบทบาททางด้านสื่อสังคมออนไลน์บ้าง นอกจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทำอยู่ตอนนี้ ผมยังใหม่มากกับวงการเขียน ถ้ายังไงผมคงต้องรบกวนคุณทิวาบ่อยหน่อยนะครับ ช่วยมาพบผมทันทีที่ผมต้องการข้อมูลอะไรได้ไหมครับ ครับ ทิวากัดฟันตอบอย่างไร้ทางเลือก การปฏิเสธไม่เป็นผลดี แม้จะไม่พอใจก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ได้แต่ตามน้ำไป คิมหันยกยิ้มอย่างพอใจในคำตอบ งั้นหลังจากประชุม รบกวนคุณออกไปคุยงานและแนะนำรายละเอียด สิ่งที่ผมต้องการเรียนรู้หน่อยได้ไหมครับ ครับ งั้นผมขอจบประชุมแค่นี้ เชิญทุกท่านไปทำงานของตัวเองได้ครับ ทิวาอ้าปากค้างอย่างตกตะลึง การประชุมผู้ถือหุ้นกลายเป็นเพียงเรื่องบังหน้าเพื่อจะพบเขาสินะ ผู้ชายคนนี้ร้ายกาจชะมัด นิสัยเอาแต่ใจ ชอบเอาชนะและอยากได้อะไรต้องได้นั้นไม่เคยเปลี่ยน แต่กับเขานั้นไม่ง่ายอีกแล้ว เขาเคยยอมเพราะคำหวานที่ไม่มีรักมาเกี่ยวข้อง หลงกลหัวใจของคนเย็นชา คิมหันไม่เคยรักใครนอกจากตัวเองเลย ทิวาเดินตามไปอย่างไร้คำพูด จนถึงตอนที่ขึ้นรถออกไปด้วยกัน วาครับ อยากกินอะไรไหม ไม่ครับ เด็กๆสบายดีไหม ถามทำไม ทิวาหันขวับและตวาดลั่น หัวใจสั่นไหวด้วยความหวาดกลัวว่าจะถูกพรากลูกไปจากอก กว่าเขาจะอุ้มท้องและคลอดมา อีกทั้งยังดูแลฟูมฟักมาจนโตขนาดนี้ เขารักลูกมากจนยอมไม่ได้ หากอีกคนจะมาแย่งเอาลูกๆไปจากเขา โว้ ใจเย็นๆสิวา นี่จ้องเหมือนจะฆ่ากันเลยนะครับ พี่แค่เอ็นดูเด็กๆน่ะ อย่ามายุ่งกับลูกของวา ครับ แล้วพี่ยุ่งกับวาได้ไหม อย่ามายุ่ง วาครับ พี่ขอโทษ เรื่องอะไร ทุกเรื่องเลยครับ มันผ่านไปแล้ว อย่าพูดถึงอีกจะดีกว่า แต่ว่าพี่ ขับรถไปเงียบๆ ไม่งั้นก็จอดให้ผมลง อัลฟาหนุ่มเงียบกริบ และขับรถไปอย่างที่คนน้องบอก ไม่รู้ทำไม แต่คิดว่าเชื่อฟังไว้น่าจะดีกว่า ขืนดื้อดึงอาจจะเสียโอกาสไปอีก เขาพาคนน้องไปทานอาหาร แม้อีกคนจะนั่งหน้าบึ้งตลอด และไม่ยอมแตะอะไรนอกจากน้ำเปล่าเลย ก็ยังรั้นจะพาไป อ้างว่าจะคุยงานทั้งที่ไม่เคยถามอะไรเกี่ยวกับงานเลยแม้แต่น้อย ทิวารู้จุดประสงค์ดี แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ หากอีกคนอ้างคำว่างาน อิ่มหรือยัง วารีบเหรอครับ จะไปไหน พี่ไปส่งนะ ไม่จำเป็น วาครับ อย่ามายุ่งกับชีวิตผม ถ้าคราวหน้าอ้างเรื่องงานเพื่อมาตอแยผมอีก ผมอาจจะพิจารณาถอนหุ้นก็ได้ อย่าคิดว่าเงินของคุณซื้อได้หมดทุกอย่าง คุณคิมหัน กลายเป็นว่าบรรยากาศระหว่างทั้งคู่ยังไม่ดีขึ้น และมีท่าว่าจะเลวร้ายลงไปอีกด้วย คิมหันยอมล่าถอยในวันนี้ เพื่อหวังผลในวันข้างหน้า งั้นพี่ไปส่งวาเลยแล้วกัน ให้พี่ไปส่งที่ไหนครับ ไม่ต้อง ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว เดี๋ยวสิวา วา ทิวาเดินหนีไปแล้ว คิมหันรีบจ่ายเงิน และรีบร้อนแอบเดินตามคนน้องไป ทิวาไม่ได้เอะใจอะไรจึงเรียกแท็กซี่ ไปที่โรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่เจ้าแฝดเรียนอยู่ คีตาและคีตาวิ่งแข่งกันมาหาแม่อย่างคิดถึง ทิวารีบโบกมือห้ามให้ชะลอความเร็วลง ไม่งั้นอาจจะพากันล้มลงไปหมด แต่ดูเหมือนจะไม่ทันเสียแล้ว สองหนุ่มน้อยที่พุ่งเข้ามาหาแม่อย่างแรง จนเขาตั้งรับไม่ทัน ร่างเล็กส่วนเซจะล้ม ทว่ามีอ้อมแขนแข็งแรงมาโอบรัดเอาไว้ได้ทันทั้งแม่และลูก ทิวาถอนใจอย่างโล่งอก ก่อนจะหันมาดุลูก โดยที่ยังอยู่ในอ้อมกอดนั้น คีตะ คีตา แม่บอกกี่ครั้งแล้วครับ ว่าห้ามวิ่งเข้ามาแบบนี้ ลูกตัวโตกันมากแล้วนะ และยังมีถึงสองคนอีก แม่จะรับแรงปะทะไม่ไหวแล้วพากันล้ม ถ้ามีอีก แม่จะไม่มารับ แต่จะให้พี่เลี้ยงมาแทนดีไหม ไม่ครับ ไม่เอาครับ งั้นอย่าทำอีกนะครับ สัญญามาก่อน สองหนุ่มน้อยเกี่ยวก้อยสัญญา ก่อนจะเหล่ตามองร่างสูงที่เขาคุ้นกลิ่นอย่างประหลาด แถมหน้าตาหล่อนั้นก็ดูคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก เด็กทั้งสองรั้งแม่ของตนออกจากอ้อมแขนที่ดูท่าจะไม่ยอมปล่อย พวกเขาออกอาการห่วงแม่ แม้จะอยากรู้ว่าคุณลุงตรงหน้าเป็นใคร สวัสดีครับเด็กๆ จำลุงได้ไหมครับ คนที่เพิ่งรู้ตัวสะดุ้งสุดแรง หันขวับมาหาร่างสูง และผลักอกเขาอย่างแรง มาทำไม นี่แอบสะกดรอยตามผมเหรอ เปล่าครับ พี่แค่บังเอิญมารับลูกเพื่อนน่ะ บังเอิญหรือตั้งใจกันแน่ เออ เฮ้อ แอบตามมาจริงๆสินะ คุณต้องการอะไรจากผมอีก จุจุวาครับ เสียงดัง เด็กๆตกใจหมดแล้วนะครับ คีตาและคีตา มองดูแม่ที่เสียงดัง ใส่ลุงตัวโตก็ผวาตกใจ แม่ไม่เคยเสียงดังใส่ใครให้เห็นมาก่อน ปกติแม่ของพวกเขาอ่อนโยน เด็กชายทั้งสองมองเขม็งไปที่คิมหัน และจับมือแม่ของตนอย่างหวงแหน อยากปกป้องแม้จะกลัว แม่ครับ คุณลุงเป็นคนไม่ดีหรอครับ ไปให้พ้นแม่ของเรานะ คิมหันรีบนั่งลงและรั้งเด็กชายเข้ามาหา ก่อนจะอธิบายด้วยเสียงนุ่มนวล ใบหน้าอ่อนโยนเวลาพูดกับเด็ก ดูราวกับเป็นคนละคนเลยทีเดียว เด็กๆ ลุงเป็นเพื่อนเก่าของคุณแม่ ตอนนี้เราทำงานร่วมกันครับ อาจจะต้องเจอกันบ่อยหน่อย ลุงขอฝากตัวกับพวกหนูได้ไหมครับ เด็กๆลังเลมองหน้าแม่ ลุงชื่อคิมหันนะ ผมชื่อคีตะ คีตาครับ เราเคยเจอกันแล้วที่อังกฤษจำได้ไหม เด็กแฝดส่ายหัว พอผ่านมาก็หลายเดือนอยู่ ตอนเจอก็ร้องไห้ทั้งยังเจ็บและตกใจอยู่ คิมหันไม่ได้ถือสาแต่อย่างใด เขาหัวเราะอย่างเอ็นดู เขาถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกบางอย่างทำให้เขาคิดว่าเด็กสองคนนี้เป็นลูกของเขา แต่การจะหาคำตอบนี้ได้ก็ต้องมีเวลามากกว่านี้ เอาไว้วันหลังลุงจะพาไปกินไอศกรีมนะ อยากไปไหมครับ อยากครับ เด็กๆตอบพร้อมกัน ได้เลยครับ อย่ามาชวนลูกวาไปไหนมาไหนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ห้ามมายุ่งเด็ดขาด โถวา พี่แค่อยากพาเด็กๆไปเที่ยวไปกินขนมตามประสา ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ ที่วาทำอะไรไม่ได้เพราะลูกชายทั้งสองอยากไป จึงกลายเป็นว่าพวกเขาทั้งหมดได้ไปกินร้านไอศกรีมชื่อดัง เด็กทั้งคู่ดูมีความสุขมาก ภาพที่คิมหันนั่งป้อนไอศกรีมพร้อมเช็ดปากให้เด็กน้อย เวลากินเลอะเทอะ เป็นภาพที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นมาก่อนเลย ทิวาใจเต้นแรง ช่างเป็นภาพที่งดงาม แต่เขากลับเจ็บปวด หากคนพี่รู้จักพอ ไม่มักมากและรักเขาบ้างก็คงดี แต่นี่อีกคนคงไม่เคยรักใครนอกจากตัวเอง ต่อให้ภาพตรงหน้าสมบูรณ์แบบมากแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้ใจที่เคยปวดร้าวนั้น ลืมความเจ็บได้ ความทรมานจากการแพ้ท้อง การทุรนทุรายโหยหากลิ่นของอัลฟาที่เป็นคู่แห่งโชคชะตาและพ่อของลูก สารพัดเรื่องราวที่ผ่านมาได้ลำพังนั้น สั่งให้ใจจำว่า อย่าได้กลับไปเจ็บซ้ำอีกเด็ดขาด แม่ครับ วันหลังเราไปกับลุงคิมอีกได้ไหมครับแม่ แม่ครับ ครับลูกว่าไงคีตะ ผมคีตาครับ คีตะอยู่นี่ครับแม่ ทิวาสะบัดหน้าเพื่อเรียกสติให้กลับคืน เด็กทั้งคู่ติดคนง่าย หรืออาจเป็นเพราะสายใยของพ่อลูกก็ไม่อาจจะรู้ได้ แต่คิมหันเข้ากับเด็กๆได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว เขาชักจะหวั่นกลัวในใจ หากว่าคนพี่จับได้ว่าเด็กชายทั้งสองเป็นลูกของตนจะเป็นอย่างไร เขาต้องหาทางป้องกันเรื่องนี้ไม่ให้เกิดขึ้น ลูกคือดวงใจ ใครจะมาพรากไปจากเขาไม่ได้ จบตอนที่สิบ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดตอนต่อไป และเรื่องใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ